อืม อืม โอ้โอ้ตัวนี้โอ้ยตัวนี้เอ้ยนำโชค นำโชคอืมนำโชคว้าย นำโชค โอ้ยนำโชค อุ้ยเบิ่งเบิ่ง ตัวนี้ โอ้
เอาลืมไปดอกลืมลืมบ่ได้ล่ำโดน สองปีโอ้สองเดือนนะครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง
ตั้งแต่โควิดมาดิ ขออนุญาตคืบโดนนะจังหน่อย
มื้อนี้ป๊อปอายสิพามาเบิ่งบ้านสวนจ้า
โอ้ยเดนางความมาคนมันวนมาหามองนอกจะเมียเจ้าของไปเที่ยวจ้องเมียเพิ่นล่านางเอ้ยเจ้าผู้สูงเจนเถิน
และนี่ก็เป็นแปลงผักที่ปู่กับย่าปลูกไว้จ้าพื้นที่อยู่บ้าน
เจนเถินจะเมื่ออายในสัง
พื้นที่อยู่นาปลูกผักบ่ได้เพราะว่าไก่เขี่ยเบิด
ใจต่อตั้งเอาลงมักมักเที่ยวเมียเข้าคนใจสิแบ่งเป็นผู้รวม
อันนี้บ่มีไก่จ้า
สมใจจันเสือนเอามักแน่ล่านางเอ้ยว่าเจ้ามีคักแท้คักแท้บ่แค่เจ้าสำดำบ่อานำ
ฟาร์มบ่มีไก่เด้อ ต่อไปเราก็ย่างไปเบิ่งค่ะ ย่างไปเบิ่งวิวบรรยากาศโดยรอบ
เอาเมื่อได้บ่
นี่ค่ะ นี่ค่ะคอกงัวของเรา งัวก็จะบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ นี่ค่ะเพิ่งเกิดนะคะตัวเมื่อกี้ ส่วนตัวนี้ชื่อโควิดค่ะ ได้มาตอนโควิดเข้าพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตาฮักอยู่ ได้มาทีแรกนางหายหายซุมื้อนี้นางคลอดแล้วนาง
โอ้ยเดนางความมาคนมันวนมาหามองนอกจะเมียเจ้าของไปเที่ยวจ้องเมียเพิ่นล่าน้องเอ้ยเจ้าผู้สูงเจนเถินเจนเถินจะเมื่ออายในสังใจต่อตั้งเอาลงมักมักเที่ยวเมียเข้าคนใหญ่สิแบ่งใจผู้รวมสมใจจันเสือนเอามักแน่ล่าน้องเอ้ยว่าเจ้ามีคักแท้
นางรู้จักความ ให้ลูกดีสีสวย นี่ค่ะ ใครสนใจก็ทักถามกัน
คักแท้บ่แค่เจ้าสำดำ บ่อาดำกันห่วงทั้งใจโอ้ทั้งในมันสูงแม่นไฟหัวตอนท่านใดตอนท่านใด
เข้ามาได้เลยนะคะ
ท่านใดบ่มีเมียทั้งบีล่านางเอ้ยแม่นเจ้าไปลักหลีลักหลีอยู่ทางกำแถวใดมาบ่ให้แค่นอนน้องสิขอคงขอใส่ละว่าพอใจแล้วขอเป็นแบบในหัวใจจักวางยังกะสร้างขอไปนอนแนบพักเรียบพักกับพัวหน่อยแม่คุณพูดต่อไปให้เธอว่ามีกันการกระทำของสองเสียหลัง
ใช่ อ๋อน้ำโชค น้ำโชค น้ำโช
บทเกี่ยว
ค
ขอจังให้ก็สนใจน้ำแน่มักเมียเขาบ่ได้เว้าต้องแย่
อ๋อน้ำโชคน้ำโชคโอ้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 
ต้องแย่มันกาฟัง ไอ้บ่เจ้าเป็นผู้ห่วงถึงเจ้ามีห่วงคอย
ย นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ
แน่ ขับลอยคอยหาเวลาขับเบิกว่าลาไปหากันแน่รักกันก่อนที่มัน มารักกันก่อนที่มันจะแก่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แม่ก็ลอยอยู่ลอย
ก็คือให้ภาพเล่าเรื่องเลยนะคะว่าความสนิทเป็นยังไง
นี่แม่ก็ลอยอยู่ ลอย
นี่จ้าวัวตัวนี้
แม่นสิลินแล้วเพี้ยนไปท้องน้ำสิพานโอ้คนครับยังไปบ่มียัน
สูงเด้อพี่น้องสูงค่อนข้างสูงสูงมากกว่าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไป
เกิดมานั้นบ่เคยเห็นใครหัวเขาพากันกินอูมันเบื่อแล้วน้ำแห้งศพบ่มีดอกอีกาอีแหง
ดากสวย
อีแหงสิไปยันจังได
น่าให้
ขอที่ให้เรามีฮักเขาสองคำสิลองทำพี่จะคิดปวดหัวเขา
ป๊อปอายบ่ได้มาขายเดะพี่น้องแต่ว่าป๊อปอายแค่
ใจบ่เอาอย่ามาเผยทั้งไห้ทั้งให้เสียคนเดืออุ่นโลกยังหมุนภาษาคนลมตาย
อยากมานำเสนอ
ลมไตคือใจดินเป็นท่านบ่ต่างห่างผัวยาวังตาพี่สิอาสลับ
นี่ค่ะตัวต่อมากันเลย
นักมาเลี้ยง ให้บ่เทียงบ่ป่าเมียคนเขาคนเขาเสียเอามาเติมลานางเอ้ยอย่าทำซึมถ้าสอกใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้สอนผู้สอนล่ะครับพี่คนไข้เอาเมียไปได้นอนสิเราขอฟันด้วยคนผู้สวยเมียเขาคนนี้คนนี้สิขอมีใจแบ่งลงมาแข้งขอตัวเดืออย่าเว้า
ผู้สาวส่ำน้อยตัวนี้ พองามๆนี่พี่น้อง
ยังบอกว่าผมนี่มากาย
ส่วนน้องใหม่ไฟแรง
ใจกี่ลายแล้วลงมักเมียเข้าใจกี่ลาย
ของก็เอามาได้ซื้อมาด้วยความตะมุตะมิเด้ตัวนี้ <laughs>
กี่ลายแล้วลงมักเมียเข้าบอกของเศร้าเขาว่าครับสิยอมวันยอมมาสิยอมวันยอมวันได้ยอมวัน
ส่วนตัวนี้บักขี้ดื้อของเราโอ๊ย
ฝากผลงานไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับผมกับทีมงาน
อีขี้ดื้อของเรา ของก็คลอดค่ะ
ตุ้มโฮมวาไรเตอร์นะครับผม กับผู้ขาธนงศักดิ์ไปแท้นะครับผมฝากข้อมูลฟังเซินพี่น้องบ้านเฮาผู้อยู่บ้านช่วงนี้นะครับพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลน้ำพร้อมนะครับผมพี่น้องทั่วประเทศ กับผู้ขาธนงศักดิ์ไปแท้พร้อมกับอาจารย์ตุ้มพินซิ่งเสดิร์ดนะครับ
ผู้สาวสองตัวนี้ก็อยู่ในคอกค่ะ
ฝากกดติดตามฝากกด กดไลค์กด subscribe ขอสักคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมขอบพระคุณครับ
นี่ค่ะ ก็สวยทั้งคู่นะคะ ก็แล้วแต่คนมักคนบ่มักเนาะ
อื้อฮือ
เอาลืมไปลองลืมลืมบ่ได้ล่ำดน สองปีโอ้สองเดือนนะครับ
อืม
ตั้งแต่โควิดมานี่ ขออนุญาตคืดโดนแน่จังหน่อย
โอ้ โอ้ ตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้ เอ้ย นำโชค นำโช
โอ้ยเด้นางความมาคนมันมนมาหามองน้องจะเมียน้องไปเที่ยวจ้องเมียเพิ่นล่านางเอ้ยเจ้าผู้สูงเจนเถิน
ค นำโช ค ว้าย นำโชค โอ้นำโชค
เจนเถินจะเมินอายได้สั่งใจต่อตั้งเขาลงมักมักเที่ยวเมียเข้าคนกันสิแม่นสิโครมสมใจจันสิกันเอามักแน่ล่านางเอ้ยผัวเจ้ามีคักแท้คักแท้บ่แค่เจ้าสำดับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตัวนี้ <laughs> โอ้
พอชมงัวเสร็จแล้วเราก็สิทำการออกมานามาไร่คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่อาย
มื้อนี้
เอาเมื่อได้บ่ โอ้ยเดียนางความมาคนมันวนมาหามองนอกจะเมียเจ้าของไปเที่ยวจ้องเมียเพิ่นล่านางเอ้ยเจ้าก็สูงเกิน้เถินเกินเถินจะเมื่ออายเลยสั่งใจก็ตั้งก็ลงมักมักเกี่ยวเมียเข้าคนใหญ่สิแม่นใจผู้รม
ป่าหญ้าฤดูหนาวนี่พี่น้องเอ ย มีสีสัน น่าดูน่าชมไปหมดจ้า บ่ว่าสิเป็นดอกไม้ป่าบ่ว่าสิเป็น
สมใจกันสิกันเอามักแน่ล่านางเอ้ยว่าเจ้ามีตักแก่
อันใดก็ผลิก็บานไปเบิดแหมจ้า
ตักแก่ก็แค่เจ้าสำดับบ่อาดำขันห่วงตั้งใจโอทั้งในมันสมละแม่นไฟหวย
ก็เป็นตาเบิ่งอยู่ เสร็จแล้วพ่อบาทก็สิพาพี่น้องมาหาปลา
ก่อนท่านใดก่อนท่านใด ท่านใดบ่มีเมียทั้งพี่ล่านางเอ้ยแม่นเจ้าไปหลักหลี
นี่ค่ะ เราได้มาแล้วหนึ่งตัว
นักมีอยู่ทางคำแถวใดมาบ่อยแค่นอนดองสิคอคงไปใส่ละว่าพอใจแล้ว
เสร็จแล้วพ่อบาทก็ สิทำการไปเฮ็ดเวียกต่อไปเฮ็ดกับข้าวกินแล้วก็สิได้
พอเป็นเปล่าในหัวใจจักว่ามันยังกะสร้างขอไปนอนแนบข้างปาก
กลับบ้านเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายคะ
แนบข้างไปกลัวเลยแม่คุณ บนบอกให้ให้เธอ่ว่ามีกัน